สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ในจากจุมเทรน ดอท คอม นะครับ หลังจากที่เราทำการออกแบบหน้า interface นะครับในการ add นะครับรายชื่อลูกค้าเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อแล้วก็เงินเดือนถูกต้องไหมฮะซึ่งนะครับจริงๆแล้วในทางปฏิบัตินะครับจะต้องมี field มากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเอาแค่สอง field ให้เป็นไอเดียเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมากเดี๋ยวจะงงได้นะครับโอเค คราวนี้นะครับหน้าที่ของเราก็คือเขียนนะครับสคริปต์ในการนะครับเข้าไปติดต่อกับฐานข้อมูลและก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปที่ตารางถูกต้องไหมฮะเราก็ไปที่ไฟล์เสร็จแล้วผมก็ไปที่โฟลเดอร์ชื่อ customer นะครับสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งผมก็ตั้งชื่อเดิมครับ customer add นะครับแต่ว่าผมจะเติมเป็นสองนะครับก็หมายถึงเป็นไฟล์ที่สองนี่เองนะครับจากนั้นผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาโอเคนะครับเสร็จแล้วผมก็ไปที่โค้ดนะครับจากนั้นจากนั้นจากนั้นก็ไปที่ข้างบนนะครับเสร็จแล้วผมก็ใช้ชุดคำสั่งเข้าไปนะครับ structure พี เอช พี นะครับ พี เอช พี นะครับเสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่งนะครับ include นะครับเพื่อติดต่อกับ database นะครับ include จำได้ไหมครับคำสั่งนี้ ซึ่งนะครับไฟล์ที่เราต้องการจะ include ครับก็คือ joom นะครับ train นะครับ con โอเคไหมครับ .php นะครับสั่งเซฟดูครับโอเคครับติดต่อได้แล้วนะครับเมื่อเราทำการติดต่อได้แล้วนะครับคำสั่งที่เราจะใช้ในการนะครับจัดการกับอะไรครับฐานข้อมูลนะครับแล้วก็ประกาศตัวแปรซะ เอส คิว แอล นะครับเอถ้าเราต้องการจะเพิ่มผมขออนุญาตตั้งนะครับตัวแปรที่ชื่อว่า add แล้วกันนะครับ เอส คิว แอล add นะครับเท่ากับนะครับคำสั่งที่ใช้ในการนะครับเพิ่มข้อมูลก็คืออะไรครับ insert จำได้ครับ insert เคาะหนึ่งครั้ง into นะครับเคาะหนึ่งครั้งตามด้วย table นะครับในที่นี้ก็คือ customer จำได้ไหมครับตรงนี้เสร็จแล้วนะครับตัวถัดมาก็คืออะไรครับ value ถูกต้องไหมฮะ V A L U E S นะครับแล้วก็ใส่วงเล็บเป็นฟังก์ชันเปิดปิดนะครับเสร็จแล้วก็ใส่นะครับค่าเข้าไปค่าตัวที่หนึ่งนะครับก็คืออะไรครับเป็น ไอ ดี ไม่ต้องใส่อะไรครับเป็นช่องว่างนะครับเดี๋ยวมันจะทำการเลยครับ auto นะครับใส่ตัวเลขอัตโนมัตินะครับเขาเรียกว่า auto increment นะครับหรือจะใส่เป็นศูนย์ก็ได้นะครับตัวที่สองครับก็คือ name name เนี่ยครับมันจะเป็นตัวแปรที่ผ่านนะครับมาจากตัวนี้นะครับก็คือตรงนี้ซึ่งมันผ่านฟอร์มมานะครับโดยวิธีการโพสต์หรือว่าอะไรครับแบบ get นะครับก็แล้วแต่นะครับอ่ะผมก็ใช้คำสั่งคืออะไรครับตัวแปรนะครับที่ผ่านการ request มานะครับซึ่งนะครับมันชื่ออะไรครับชื่อว่า name นะครับแล้วก็ปิดไปโอเคไหมฮะจากนั้นนะครับตรงจุดนี้เราจะต้องมีการครอบด้วยนะครับครอบหน้าครอบหลังนะครับไม่เช่นนั้นเราขึ้น error แน่ๆนะฮะจากนั้นเราก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมขออนุญาตก๊อปเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ วางนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเงินเดือนถูกต้องไหมครับ ที่จะโยนเข้ามานะครับ ก็คือ salary นะครับ โอเค อย่างนี้ Ctrl S นะครับ นี่คือคำสั่งในการเพิ่มข้อมูลเข้าไปที่ตารางนะครับ ก็คือ insert into นะครับ ลงไปที่ตารางที่ชื่อนะครับ customer นะนะครับ ค่าที่จะส่งไปตัวที่ หนึ่ง คือไม่ต้องไม่ต้อง add เดี๋ยวมันจะ auto ให้ ตัวที่ สอง ก็คือส่งนะครับตัวแปร name มา แล้วก็ตัวที่ สาม คือ salary นะครับ ลงไปที่นะครับ T B L customer โอเคนะครับ เมื่อเรากำหนดคำสั่งนี้แล้วนะครับ มันจะมีผลก็ต่อเมื่ออะไรครับ เราจะต้องนะครับ query ที่ database นะครับ เราก็ประกาศตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ rs นะครับ เท่ากับ mysql นะครับ underscore query นะครับ โดยใช้นะครับก็คือคำสั่งนะครับ sql add ตัวนี้นะครับ ตัวแปร sql นะครับ add นะครับ เอามาประมวลผลนะครับ เมื่อประมวลผลได้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาเช็คต่อว่า เอ๊ะ ถ้า add ได้ควรจะขึ้นข้อความอะไร ถ้า add ไม่ได้ควรจะขึ้นข้อความอะไร ถูกต้องไหมฮะ ผมก็เพิ่มคำสั่งเข้าไปอีก if นะครับ ไหนแล้วครับ นะครับ ถ้าตัวแปรนะครับ rs นะครับ มีการประมวลผลแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ จะให้ขึ้นข้อความว่าไงนะครับ ผมบอกว่าเอ่อ echo นะครับ add ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ add data นะครับ is okay อย่างเงี้ยนะครับ หรือพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพิมพ์ภาษาอังกฤษดูจะไวกว่านะฮะ โอเค ถ้าไม่ได้ล่ะนะครับ ถ้าไม่ได้ทำไงนะครับ ผมก็บอกว่าเอ่อ else แล้วกัน else ถ้า add ไม่ได้นะครับ ก็บอกอะไรไปนะครับคำสั่งมันก็เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปเลยแล้วกันนะครับ เอ่อเอาไม่ก๊อปดีกว่าพิมพ์เลยดีกว่านะฮะเอ่อ echo นะครับ echo อะไรดีนะครับนะครับ miss นะครับ miss นะครับเอ่อ please try again please try again นะครับ เอาแค่นี้นะครับ ให้เป็นไอเดีย สรุปว่านะครับก็ include นะครับในการติดต่อ database นะครับ เมื่อติดต่อได้แล้วเราก็จะใช้คำสั่งก็คือ insert นะครับ ข้อมูลลงไปที่นะครับตารางที่ชื่อว่า T B L customer นะครับ ค่าที่ส่งไปนะครับ ก็มีตัวแปร สอง ตัวคืออะไรครับ request name แล้วก็ request salary นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เมื่อได้คำสั่งนี้แล้วก็เอานะครับฟังก์ชันก็คือ mysql underscore query นะครับ ไปทำการนะครับประมวลผลที่ฐานข้อมูลนะครับ ถ้าประมวลผลได้แล้วนะครับ ประสบความสำเร็จให้ echo ข้อความนี้ แต่นะครับถ้าประมวลผลไม่ได้ก็ขึ้นข้อความนี้ขึ้นมาแทนนะครับ จากนั้นก็ทำการ save นะครับ ดูผลงานครับ ก็ไปที่ customer add นะครับ หน้าที่ หนึ่ง กดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นลองทดสอบครับ Name ชื่อเอ่ออะไรดี บี บี เงินเดือน หนึ่งหมื่น กดเพิ่มลูกค้าครับ ปึ้ง เอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราลืมนะครับ เราลืมอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าสังเกตได้นะครับ ก็คือเราต้องกำหนดฟอร์มตัวนี้นะครับ ถูกต้องไหมฮะ ให้ไป action กับไฟล์ตัวไหน ในที่นี้ก็คืออะไรครับ customer add สอง ถูกต้องไหมฮะ ตรงนี้ กดโอเคนะครับ วิธีการส่งเป็นแบบ post นะครับ Ctrl S นะครับ ตรงจุดนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม โอเค คราวนี้นะครับ ดูผลงานต่อนะครับ กด เอฟ สิบสอง นะครับ บี บี นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่น นะครับ เพิ่มลูกค้าครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ add data is okay นะครับ เรียบร้อย คราวนี้เอ่อผมต้องการให้มัน redirect กลับนะครับนะผมก็ต้องเพิ่มคำสั่งอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเข้าไป เอ่อ ตรงนี้ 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 คำสั่ง redirect จำได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ไปดูแผ่นที่หนึ่งนะครับ ประมาณ สิบ กว่านะครับ หัวข้อที่ประมาณ สิบ กว่า ก็คือ เอ่อ header นะครับ จำได้ไหมครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ปิด refresh refresh เท่าไหร่ครับ สาม วินาทีนะครับ โอเคไหมครับ แล้วก็ปิดประโยคคำสั่งตัวนี้ออกไปนะครับ ต่อมาครับ เมื่อ refresh นะครับ ถึง สาม วินาทีแล้วนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ชี้พิกัดไปที่ไหนนะครับ ในที่นี้ก็คือไปที่หัวข้อคืออะไรครับ อืม index แล้วกันนะครับ ผมไปที่หน้า index นะครับ .php นะครับ ก็หมายความว่าถ้า add ข้อมูลแล้วนะครับมันจะทำการ refresh นะครับ หลังจาก สาม วินาทีนะครับ แล้ววิ่งไปที่ index dot php นะครับ Ctrl S นะครับ โอเค คราวนี้ลองทดสอบดูผลงานครับ ก็นะครับ เอฟ ห้า refresh นะครับอะไรครับเมื่อกี้ บี บี ใช่ไหมครับ อ่า บี ดี salary หนึ่งศูนย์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  นะครับ ลองทดสอบ add ลูกค้า รอสักครู่ครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อย สังเกตไหมครับว่ามันก็จะโชว์ข้อมูลขึ้นมา สอง รายการที่เรา add ก็คือ บี บี กับ ดี ดี นะครับ